สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ มานั่งกินลมชมวิว พร้อมกับหยิบกีตาร์ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ มานั่งร้องเพลงในแปลงผักนะครับ ก็ดูนกบินโผกลับรังนะครับนะบนท้องฟ้าสวยงามนะครับ อ่าก็มาฟังเพลงกันเลยนะครับผม นงเลือดชาวนามันทำนา บนที่นาเพียงเล็กน้อย ของปู่ย่าตายาย ถึงเป็นควายทุยลุยทากไทยอยู่กับโน มานมนาน สังขารเริ่มร่วงโรย สองเพื่อน ทิ้งผืนนามาเป็นทุน นึก คนมีเงินมีเงินทุน มีโรงงานมีโรงมัน เลี้ยงลูกน้องแทนควาย กิจการตั้งโรงมันครั้งสำคัญ ก็คิดกันว่าควรขยาย ก็หากำไรเพิ่มพูน นึกจึงให้มา ว่านงจ๋า พวกฉันมา ขอซื้อที่ นงได้ฟังไม่ขอยินดี จะอดตาย หากขายที่จะไม่มีที่ทางทำกิน นงได้ฟังความดังถ้อยคำ ปากลูกน้อง มันชี้แจง ว่าแจ้งนี้หมอนี่ต้องเสียใจ แล้ววันหนึ่ง นกตื่นนอน ตอนรุ่งเช้า ตราเตรียมตัว ไปทำนา มันก็ต้องตกใจ ว่าโอ้โอ้โอ้ย เจ้าควายเท่า เพื่อนผู้ช่วยผ่อนแรงเรา ใครทำเจ้า ถึงเพียงนี้ เจ้าถูกเบื่อจนตายคาที่ การที่ทำไร้ความปราณี แล้วจะมีใครช่วยลูกทำนา แล้วก็จบลงไปนะครับเป็นบทเพลงของตึกควายทุยนะครับมะนกนะครับ ก็เป็นเพลงอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ผมชื่นชอบนะครับตอนนั้นได้ดูหนังภาพยนตร์ยังบาว The Movie นะครับก็เพลงนี้ก็ก็เลย วิ่งเข้ามาใน นะครับความทรงจำก็เลยเอ้ยเป็นเพลงเพลงนี้ร้องแล้วก็คิดถึงบ้านนะครับ ก็อยากร้องเพลงนี้ท่านผู้ชมฟังนะครับก็ใครชอบก็อย่าลืมนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผม เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมาร้องเพลงให้ฟังเรื่อยๆนะครับ พักสายตาเถิดนาคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านงานผ่านคน สับสนหลายความบางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ จนชั่วชีวิตโหยหาความรักไม่เคยพอ อย่างที่เธอเคียงข้างอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจถึงกัน พักกายพักใจ หลับตาฝัน ดี รักเอ่ยรักที่เข้าใจ ถึงกัน จบไปอีกหนึ่งผลงานเพลงครับผมก็ อ่า เพลงสนุกสนานนะครับ ก็ ร้องไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ก็ได้คือคือกลางๆนะครับ ก็แต่อยากร้องให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ก็ หากว่าเพลงที่ครูได้ร้องก็เพราะๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อ่าวันนี้ก็เราอยู่ในแปลงผักนะครับ ก็ ข้างหน้านั้นก็เป็นผักบุ้งนะครับ ก็ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ในโรงเรียนนี้ก็มีความสุขมากมายกับการปลูกผักนะครับ ก็เลยมานั่งร้องเพลงด้วย โอ้โห สบายชีวิตนี้นะครับ หาความสุขแบบนี้ไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะครับ ความสุขก็ต้องเริ่มจากตัวเราเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ ให้กำลังใจกับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ กับสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้ครับ สู้ไปด้วยกันนะครับผม หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน รีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรังที่ทรมาน เรื่องเงินเรื่องงานก็ดี พักเสียที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ให้ซ่อนเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บไม่ลืม ลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอ เหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคย เสียใจไม่น้อยกว่าเธอ และฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา และทุกทุกที ที่ฉันทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอม พ่ายแพ้มัน แต่ฉันก็เคย เสียใจไม่น้อยกว่าเธอ